พวกเราสว่าสังคมไม่มีพี่หน่วงชีวิตเราดี
สวัสดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็กลับกันมาอีกแล้วสำหรับเกม Sakura Piece กันแล้วนะ ซึ่งในวันนี้มีการอัปเดตใหม่นะคุณผู้ชม สิ่งที่มาก็จะมีคทาฟรีเลน แล้วก็ตามด้วยดาบ Yuta V.2 แล้วก็ตามด้วยโค้ดอีกมากมายครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาแจกโค้ดให้นะใครที่แบบว่าอยากได้โค้ดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนทำคทาฟรีเลนที่แบบว่าใครที่ไม่เคยทันโค้ดสมัยตอนที่ฟรีเลนเนี่ยแจกฟรีนะเดี๋ยววันนี้จะมาสอนทำให้ดูแล้วก็ดาบยูตะด้วยเดี๋ยวจะมารีวิวดาบเอตต้าด้วยเพราะว่าคลิปที่แล้วไม่ได้รีวิวให้ดูก็ขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่าผมเกลืออันนี้แอดมินเสกให้นะคุณผู้ชมนะครับดาบเอตต้าก็จะเป็นอย่างนี้เลยดาบเอตตี้เวทมนต์นะผมนี่กันฟันครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาส่วน skill ครับก็จะมีทั้งหมดสาม skill ท่าแรกเลยก็จะเป็นการยิงคลื่นนะครับ เฮ้อนี่ฮะเป็นการยิงคลื่นนะแบบเป็นการทุบนะผมส่วน skill สองครับเป็นท่านี้ เหมือนจะเป็นการยิงกระสุนเห็นไหมกระสุนสีแดงครับผมนะแล้วก็ยิงไกลมากด้วยนะครับแล้วก็ท่าที่สามเลยนะท่านี้ไม่รู้ว่าคือท่าอะไรครับนี่ฮะ นี่เป็นการเหวี่ยงดาบแล้วก็จะมีพลังออกมา แบบนี้ นะครับมันเรียกว่าท่าอะไรก็ไม่รู้ครับแต่ว่ามันดูโคตรโกงเลยครับนี่ฮะพลังมันต่อต่อเนื่องเลยครับคุณผู้ชมนะฮะอ่ะก็มีทั้งหมดสาม skill ครับเสียดายมากไม่มีท่าขี่ไม่มีท่าขี่ดาบนะคุณผู้ชมเออน่าเสียดายมากๆเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับก็มีทั้งหมดสาม skill ก็ถือว่าเทพนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มสอนทำคาถาฟรีเลนกันเลยดีกว่าก็คือนี่ฮะอ่าซึ่งพลังของมันเนี่ยมันจะเหมือนโค้ดเลยนะครับผมพลังฟรีเลนที่แบบว่าโค้ดฟรีสมัยก่อนใช่ไหมนะครับซึ่งวิธีการทำวิธีแรกเลยก็คือให้เรามาซื้อผลไฟก่อนที่ตรงนี้เกาะแรกนะครับผมนี่ฮะซื้อไปเลยสิบสองผลอ่าใครมีตังค์ซื้อไปเลยครับสิบสองผลครับตอนนี้ผมมีเท่าไหร่ละผมมีหนึ่งผลซื้อเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดซื้อไปเลยสิบสองผลพอเราซื้อมาแล้วเราก็เก็บเข้ากระเป๋าเลยนะคุณผู้ชมเอาละครับก็ต่อไปเลยก็คือไม้ครับผมให้เราไปหาไม้มาก็คือชิ้นนี้นะครับมันจะเป็น stick นะผมไม้นี่หาได้จากเกาะทะเลทรายโดยการที่เราเนี่ยมาที่เกาะแรกนะครับเกาะแรกมันจะมีประตู warp นะคุณผู้ชมแล้วก็จากนั้นเราก็เข้าประตู warp ตรงนี้เกาะแรกนะแล้วก็จากนั้นเราก็จะมาที่เกาะทรายพอเรามาถึงแล้วนะครับเราสังเกตตรงนี้ได้เลยนะครับ monster สีดำตรงนี้มันจะมีต้นไม้ต้นต้นนี้ที่มีสุกนะอยู่ตรงนี้ขึ้นไปข้างบนแล้วก็กดสุ่มนะครับผมเนี่ยกดสุ่มหัด สุ่มจนกว่าจะได้ไม้นะมันจะสุ่มแล้วก็ได้ตังค์ด้วยนะคุณผู้ชมนะฮะเราก็หาไม้ไปเลยหนึ่งอันนะฮะไม้ stick นะครับผมเอาละครับก็หลังจากที่เราหาไม้ stick เสร็จแล้วนะให้เราไปที่เกาะบาร์กี้ครับผมซึ่งอันนี้คือเกาะแรกใช่ไหมนะครับเกาะบาร์กี้ก็จะอยู่ฝั่งตรงนี้ อันนี้คือเกาะแรกตรงนี้คือท่าเรือฝั่งนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมเกาะแรกนะครับเราก็หันไปตรงเนี้ย นะฮะ หันไปตรงนี้จะเจอกับเกาะบาร์กี้ตรงนู้นนะครับเราก็มาหา orb red สองร้อยลูกครับผมตรงนี้เลยนะครับนี่ ออฟเลสหาไปเลยสองร้อยลูกทำไงก็ได้ให้มันครบสองร้อยลูกนะครับนี่ฟาร์มไปเลยเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะฮะหลังจากที่คุณผู้ชมครับฟาร์มออฟเลสประมาณสองร้อยลูกแล้วให้เรากลับไปที่เกาะแรกครับผมนะฮะแล้วก็มาที่ตรงนี้เกาะแรกจะมีข้างบนนี้นะครับผมนี่ฮะมันจะมีบอส IShowSpeed อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ข้างบนบอส IShowSpeed เนี่ยตรงนี้เลยมันจะมีตุ๊กตาฟรีเลนนะครับนี่ฮะตุ๊กตาตรงนี้เลยนะครับนี่นะฮะแล้วเราก็เตรียมตังค์ด้วยนะฮะหกสิบห้าล้านนะครับหกสิบล้านหกสิบห้าล้านแล้วก็ตามด้วยเพชรประมาณ สามพันห้าร้อย เพชรนะฮะใครที่มีตังก็สามารถซื้อได้เลยนะครับนี่ฮะก็สามารถแบบว่าทำสำเร็จแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวให้ดูว่าพลังจะเป็นยังไงนะฮะพลังของฟรีเลนนะครับก็นี่เดี๋ยวให้ดูครับ มามันมันก็จะเหมือนฟรีเลนแบบว่าใส่โค้ดเลยใครที่เคยแบบว่ามีคาถาฟรีเลนก็คงจะรู้แล้วนะฮะนี่ skill แรกครับเป็นการยิงคลื่นนะครับนี่ คลื่นสีม่วงครับโอ้โหยิงไม่ถึงครับนี่ฮะระยะก็ประมาณนี้ครับแต่ว่าอ่ามันจะยิงค้างแบบนี้เลยส่วน skill สองครับก็จะเป็นเวทสีดำ นี่ วงแหวนเวทแล้วก็จะมีพลังจอมมารอันนี้เขาเรียกว่าพลังอะไรของฟรีเลนนะที่ฆ่าจอมมารได้ครับคุณผู้ชมนะฮะนี่ skill สามก็จะเป็นการยิงไฟนะครับนี่ พ่นไฟนะครับผมพ่นไฟแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ skill สี่ไม่มีมีแค่สาม skill นะฮะแค่นี้เลยนะฮะแต่บอกเลยว่าโหดนะฟาร์มดีมากฟาร์มกับที่ไหนก็ดีหมดนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคาถาฟรีเลนนะครับผมเอาละครับต่อไปก็จะมาสอนทำดาบยูตะนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับดาบยูตะคือเราไม่ต้องไปหาดาบยูตะเวอร์ชั่นเก่ามาคือเราสามารถทำได้เลยนะคุณผู้ชมโดยที่ไม่ต้องไปหาดาบยูตะเวอร์ชั่นเก่านะฮะมาเรามาเริ่มสอนทำกันเลยฮะ เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำดาบยูตะ วี สอง กันดีกว่านะครับก็ขั้นตอนแรกเลยคือให้เราไปเสกบอสครับผมเสกบอสเพื่อหาของชิ้นนี้นะครับมันคือแหวนนะครับนี่ฮะแหวนสองอันแล้วก็ตามด้วยโทรโข่งหนึ่งอันนะครับนี่ฮะสองอย่างนี้ที่เราต้องหาจากการตีบอสนะครับวิธีการตีบอสเลยคือเราต้องไปหากล่องเลือดไปเชิญบอสนะฮะมันจะเป็นเลือดบล็อกนะครับผมอันนี้ฮะก็สามารถซื้อจากเกาะแรกได้เลยครับผมนี่ฮะ อ่าเรามาที่ตรงนี้ครับเกาะแรกมันจะมีฝั่งนี้ครับสามารถซื้อเลือดได้ที่กล่องตรงนี้เลยนะฮะเขาจะขายอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับเอ้ยไม่ใช่สองล้านบาทนะคุณผู้ชมซื้อเลยครับก็จะได้กล่องแบบนี้มาอยู่ในกระเป๋าเราเลยนะครับนี่ฮะ พอเราได้แล้วนะครับเราก็ไปที่หลังเกาะแรกนะคุณผู้ชม นี่อันนี้คือหลังเกาะแรกนะครับแล้วก็หลังเกาะแรกจะมีเกาะที่อยู่หลังเกาะแรกอยู่แล้วก็ไปแล้วครับผมนี่ฮะจะมีเกาะธงแล้วเราเนี่ยก็เอาเลือดเนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ยสองล้านบาทเอามาเสกบอสยูกิตรงนี้ นะครับเราก็จะมียูตะออกมาตรงนี้ นะฮะแล้วก็ตียูตะไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้สองอย่างนี้มาครับผมนี่ฮะแหวนแล้วก็โทรโข่งนะฮะสองอย่างนี้บอกเลยว่าหายากไอแหวนนี่หาสองอันโทรโข่งหาอันเดียวนะครับนะนี่แหวนอันใหม่กับโทรโข่งอันใหม่อันนี้แหวนอันเก่าไม่ต้องหาหาแหวนอันใหม่นะครับเรามีสองอย่างนี้เสร็จปุ๊บไปดูอย่างต่อไปต่อครับผมอย่างต่อไปคือเราต้องไปที่เกาะทะเลทรายนะผู้ชมนะเกาะทะเลทรายเนี่ยอ่าสมมติว่าเราอยู่เกาะแรกใช่ไหมนะครับเกาะทะเลทรายสามารถ warp ไปได้ที่เกาะแรกตรงนี้นะครับตรงนี้เลยก็จะเป็นที่ warp ไปเกาะทะเลทรายนะครับนี่พอเรา warp มาแล้วนะครับเราก็มาที่ monster ตัวสีดำตรงนี้ แล้วมันก็จะมีต้นไม้ต้นนี้ที่มีดาบปักอยู่นะฮะดาบยูตะนะครับนี่ฮะนี่ให้เราหาดาบยูตะตรงนี้เลยนะครับโอกาส drop เท่าไหร่ไม่รู้ฮะนะผมจะไม่บอกแล้วกันนะครับแต่บอกเลยว่าหายากมากนะฮะนะก็ให้คุณผู้ชมครับเปิด auto click ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ดาบตรงนี้นะมันจะชื่อทูอะไรไม่รู้ทูคำสาปเบดหาไปได้หนึ่งอันนะครับนะหายากอยู่นะผมเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อให้อะพอเราได้สิ่งนี้จากการสุ่มมาแล้วนะคุณผู้ชมนะอย่างต่อไปเลยก็คือ Infinity Orb ห้า อันนะครับนะอ่ะเดี๋ยวจะมาสอนหา Infinity Orb ห้า อันนะคุณผู้ชมเอาละฮะก็เดี๋ยวจะมาสอนหา Infinity Orb นะฮะก็ซึ่งอ่ะวิธีการหาก็คือเราต้องไปตีบอสโกโจซึ่งวิธีการตีบอสโกโจก็คือเราต้องไปเสกบอสเดี๋ยวจะไปสอนทำที่เสกบอสนะฮะก็คือให้เราไปที่เกาะบาร์กี้นะครับผมอ่ะมาที่เกาะแรกครับแล้วก็เกาะแรกมันจะมีสะพานฝั่งนี้นะครับแล้วเราก็หันไปตรงนี้นะครับ หันไปทางนี้เกาะแรกนะครับแล้วก็จากนั้นก็บินไปครับหรือว่า dash ไปก็ได้นะครับผม แล้วเราก็หา orb red นะครับสิบลูกครับผมนะหาสิบลูกโอกาส drop ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หา orb blue ตรงนี้นะครับโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์ หาไปเลยสิบลูกพอเราได้ orb red orb blue นะครับ orb red จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่ orb blue จะเป็นอย่างนี้ให้เราหาอย่างละสิบลูกพอเราได้แล้วเราก็ขึ้นมาบนนี้นะครับผม นี่ ตรงนี้แหละครับตรงใกล้กับบอสบาร์กี้เนี่ยข้างบนเลยครับผมแล้วก็ซื้อเลยครับเราต้องใช้ R orb blue สิบ orb red สิบแล้วก็ตามด้วยห้าเพชรแล้วก็ตามด้วยห้าแสนบาทแล้วเราก็จะได้ที่เสกบอสมาก็คือ orb สีม่วงอันนี้นะครับ แล้วเราก็เอา orb สีม่วงครับไปที่หลังเกาะแรกครับผมแล้วกลับไปที่เกาะแรกก่อนแล้วก็ไปที่ข้างหลังเกาะแรกครับผมอันนี้คือเกาะแรก ไปที่ข้างหลังเกาะแรกจะมีเกาะอาธงตรงนี้นะครับ และเราฮะก็เอา orb อินอาสีม่วงเนี่ยนะทำการเสกบอสโกโจเลยครับแต่ก่อนที่จะเสกนะคุณผู้ชมผมแนะนำให้คุณคุณผู้ชมเนี่ยนะมารับ quest ตรงนี้ก่อน เออให้มารับ quest ตรงนี้เพราะว่า quest ตรงนี้คือถ้าเกิดว่าเราฆ่าโกโจห้าสิบตัวมันจะการันตีเลยได้ orb infinity แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ถ้าเราไม่รับ quest เราก็แล้วแต่ดวงเราอะถ้าเรารับ quest มันจะโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเราตีโกโจห้าสิบตัวนะครับนี่เราก็เอา orb ม่วงมาเสกบอสโกโจเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ตีเรื่อยๆแล้วก็สะสม Infinity Orb ห้าลูกนะคุณผู้ชมนะจากการตีโกโจพอเราได้ครบแล้วนะครับเราที่เหลือก็หาตังค์เลยแล้วก็หาเพชรแต่เพชรกับเงินเนี่ยไม่รู้ว่าใช้เท่าไหร่นะผมก็ขอโทษด้วยนะฮะที่บอกไม่ได้นะคุณผู้ชมเพราะไอตอนที่ผมได้ดาบมาแอดมินเขาเสกให้นะครับเขาเสกให้ผมผมก็เลยไม่รู้ว่าราคาดาบเท่าไหร่นะฮะ พอเรามีของทุกอย่างแล้วอย่างที่ผมบอกไปนะครับอ่าแล้วก็ไปที่เกาะข้างหน้าเกาะแรกก็คือฝั่งนี้ นี่มาที่สะพานฝั่งนี้หน้าเกาะแรกครับแล้วก็จากนั้นก็บินไปแล้วครับหรือว่า dash ไปครับจะเจอกับเกาะทหารเรือ พอเรามาถึงเกาะทหารเรือแล้วเราก็มาที่ฝั่งนี้ครับนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่ มันจะมียูตะอยู่ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้เลยครับผมคุณผู้ชมนะฮะซึ่งต้องใช้โทรโข่งที่บอกไปครับ โทรโคงหนึ่งอันแหวนสองอันแล้วก็ตามด้วย Orb Infinity ห้าอันแล้วก็ตามด้วยดาบยูตะนะครับหน้าตาเป็นไงก็ยังไม่รู้เลยนะฮะนะให้เราหามาหนึ่งอันจากการสุ่มที่เกาะทรายนะนะเพียงแค่นี้คุณผู้ชมก็สามารถทำดาบยูตะได้แล้วส่วนตังกับเพชรไม่รู้ว่าใช้เท่าไหร่ใครที่รู้ก็สามารถเม้นบอกพี่ได้นะคุณผู้ชมนะฮะนี่ซื้อเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูพลังมันกันดีกว่าครับผมว่าพลังของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมนะดาบยูตะนะครับนี่ มันจะชื่อดาบประมาณนี้เลยผมอ่านไม่ออกนะฮะคำสาปเบสใช่ไหมอ่ะกดใช้ก่อนนี่ ผมเก็บของก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมาดูพลังกันดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาให้ดู วี หนึ่ง ก่อนดีกว่าครับนี่เพิ่มความลีลาเข้าไปหน่อย <laughs> นะฮะ วี หนึ่ง นะฮะก็จะเป็นของอีเวนต์นะครับนี่อันนี้ดาบ วี หนึ่ง อ่าท่าแรกเลยจะเป็นการโจมตีแบบตัดไปตัดมาส่วนท่าสองจะเป็นท่านี้ทรโขง นี่ส่วนท่าสามครับ จะเป็นลิกะออกมาแล้วก็อุดหู อุดหูไว้ บาบเข้าให้ครับโอ้โหยิงบีมยิงบีมเย็ดเท่อุดหูเลยนะครับมันดังมากครับเสียงนี้ โอ้ นะใครที่แบบว่าเออจะใช้ท่านี้ก็ต้องแบบว่าเออถอดหูฟังหรือว่าไม่ก็เบาเสียงโทรศัพท์นะเพราะว่าลิกะมันจะแหกปากนะครับก็จะประมาณนี้เลยสำหรับดาบลิกะ วี หนึ่ง นะครับเดี๋ยวมาดู วี สอง กันเลยดีกว่าครับนี่ระดับ Legendary หาได้ทุกเมื่อครับมันไม่ใช่ดาบอีเวนต์ด้วยนะครับหาได้ตลอดนะครับนี่ อ่ะมาดูกันเลยนะฮะระดับ Legendary สุดเท่อ้าวกดไม่ได้นะครับผมแหมเดี๋ยวผมรอแป๊บหนึ่งแล้วกันครับ ใช้ไม่ได้สงสัยเซิร์ฟ ping นะครับโอเคฆ่าตัวตายแป๊บ มาดูกันเลยครับนี่ฮะก็ซึ่งดาบของมันเนี่ยจะคล้ายกับ วี หนึ่ง เลยนะฮะ อ่าดาบเคลือบออร่านะครับดาบเคลือบนินนะครับอ่ะการฟันนะครับ จะเป็นออร่าสีชมพูครับนี่ฮะตัดเป็นสีชมพูเหมือนเล่นเบสบอลเลยนะฮะนี่ฮะโอ้โหอย่างเท่ส่วน skill แรกเลยนะก็จะเป็นท่านี้นะครับต่างจากท่าแรกเลยต่างจาก วี หนึ่ง ก็คือมันสามารถแบบว่ากด นี่มันจะเสียเลือดแล้วมันก็จะเพิ่มเลือดเร็วนะฮะ เหมือนมันจะเป็นท่ารีเลือดครับคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าท่านี้ใช้ไงแอดมินบอกมาว่าเหมือนจะลบเลือดนะครับ หนึ่งพัน นะครับแล้วก็เหมือนจะรีเลือดเร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าใช้ไงครับก็แอดมินตอนแรกว่าจะชวนทำคลิปแต่ว่าเขาไปกินข้าวนะฮะอ่ะส่วนท่าที่สองเลยนะครับก็จะเป็นท่านี้นะฮะทรโขง นี่ความใหญ่มันจะใหญ่กว่า วี หนึ่ง มั้งนะครับอันนี้ไม่แน่ใจครับส่วนท่าสามครับท่าสาม วี หนึ่ง มันจะเป็นการใช้ลิกะแหกปากใช่ไหมแต่อันนี้เรียกลิกะแหกปากแป๊บเดียวเอาลิกะออกมา เอาลิกะไม่ออกมาสงสัยไอนะฮะอ่ะเอาใหม่ไอ้ลิกะไม่ออกมาวะเออนะฮะเดี๋ยวผมขอฆ่าตัวตายก่อนนะครับมันอาจจะบั๊กครับผมอ่าเพราะว่าอัปเดตใหม่ก็ต้องมีบั๊กกันเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะอ่ะเฮ้ยลิกะออกมาไอ้หนูเออนี่นี่ออกมาทุบนะคุณผู้ชม เออนี่ฮะออกมาทุบแป๊บเดียวหายครับนี่ฮะเออส่วนท่าที่สี่ครับ ลิกะแหกปากอุดหูเลยนะครับ ลิกะแหกปากนะครับคล้ายกับว่า วี หนึ่ง เลยครับแต่ว่ามันเพิ่มท่าสามเข้ามานี่ ท่าลิกะแหกปากนะฮะอ่า พ่นพ่น พ่นอะไรออกมาไม่รู้ครับนี่ฮะพ่นบีมพ่นพลังออกมาแบบนี้เลยนะฮะราชินีคำสาปโอ้โหอย่างเท่ครับ แล้วก็เลี้ยวไม่ได้ด้วยนะ แช่ค้างแบบนี้เลยนะฮะก็นี่ก็คือดาบดาบยูตะ วี สอง โอ้โหอลังการไหมนะครับเดี๋ยวผมจะลองสู้กับยูตะดีกว่าครับบอสยูตะมันจะสู้ได้เป้าเอาละครับก็ตอนนี้ก็มาถึงเกาะบอสกันแล้วนะฮะนี่คือบอสตัวใหม่ก็คือบอสยูตะต้องใช้เลือดเสกนะมาดูกันว่าจะสู้ได้หรือเปล่าฟันเลย นี่ ฟันตีไม่ค่อยเข้าเลยนะครับนี่ฮะฟันตีแล้วไม่ค่อยเข้ามันก็จะตามเร็วเกินนะครับอ่ะท่าแรกนี่เป็นการลดเลือดตัวเองแล้วก็เพิ่มเลือดแบบรวดเร็วนะฮะแขนขาดเสื้อแขนเสื้อขาดด้วยนะครับท่าสอง ทรโขงยิงนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับส่วนท่าสามทุบ โอ้ยไม่เจ็บเลยเหรอส่วนท่าสี่ลิกะแหกปากรับนี่ไปกิน อ่า นี่ฮะโดนไหมวะโดนนะครับโดน อย่าบอกว่าไม่โดนนะนะโอ้ อ่าก็มีประมาณนี้เลยสำหรับพลังลิกะแหกปากนะครับนี่ฮะอ่าออกมาแหกปากให้เราแบบว่า เจ็บหูนะครับเอาละครับก็มีประมาณนี้เลยสำหรับพลังของดาบยูตะ วี สอง ถามว่าโกงไหมมันก็โกงนะคุณผู้ชมนี่โกงตรงท่าทุบนะฮะกูดาวไม่รู้ว่าไวหรือเปล่านะคุณผู้ชมอันนี้บอสตัวใหม่ไงเฮ้ยโอ้โหไอ้ท่าทุบไอ้ท่าทุบโคตรเร็วนะฮะโอ้โห คูดาวเฮ้ย cooldown เร็วนะครับนี่ฮะเร็วมากแต่ว่าท่าแรก cooldown ช้าครับผมนี่เรียกลิกะออกมาทุบแบบนี้เลยนะฮะไปหาพลังที่แต่งตัวเอฟเฟกต์เท่ๆแต่งตัวเท่ๆเนี่ยนะหรือว่าบวก damage มันน่าจะช่วยในเรื่องบวก damage นะคุณผู้ชม ส่วนชิ้นนี้เนี่ยต้องไปขอซื้อแอดมินหรือไม่ก็ไปขอแอดมินนะถ้าเกิดว่าแอดมินให้ก็อาจจะโชคดีนะฮะอ่ะเอาละก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยใครที่กดไลค์ขอให้ดวงดีนะเออเออ ไปละเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า